กลับมาช่วงนี้นะคะกับช่วงรู้ไปหมดค่ะ นี่
Yo, said yo, ho, yo.
Yo กัน hey
Hey, skate, you have a surf skate?
a smooth star I have smooth star
Yeah, I have a cover.
oh cover
Yeah.
C X R C seven
A C X.
oh yes ah you คิดทัน
Yeah. C major seven อ้าวนั่นมันคอกีตาร์เออโอเคโอเค
อ้าวไม่ใช่นักกีตาร์ <laughs> รู้เรื่องไหมคะ
พูด อ่ะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ surf skate
เซิร์ฟสเก็ตใช่
อ่ะผมถามแทนชาวบ้านที่ไม่รู้เลย
ค่ะ
ว่าสเก็ตบอร์ดกับเซิร์ฟสเก็ตต่างยังไงครับ
คือต้องบอกว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยนะคะเขาเป็นสเก็ตบอร์ดประเภทหนึ่งที่สามารถเล่นได้เหมือนแบบลักษณะคล้ายกับเซิร์ฟน้ำหรือกระดานโต้คลื่น
กระดานโต้คลื่น
ใช่ค่ะคือแต่ว่าเล่นบนพื้นถนนไม่ได้ไปเล่นในน้ำ
ใช่ครับ
แล้วก็ล้อหน้าจุดเด่นหรือว่าจุดต่างที่มันไม่เหมือนกันก็คือตรงล้อหน้าของเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเขาสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาแบบนี้
อืม เพื่อให้เกิดแรงเหวี่ยงและการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ได้ ในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าจะเหมือนงู
อ่าก็คือ
มีความเลื้อยซ้ายเลื้อยขวาได้นะคะบางแบรนด์นะสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาหมุนยังไงอะ
อ่า เฮ้ย จริงเหรอ เคยเล่นปะ
ไม่เคยมันน่าจะแบบอาจจะเลี้ยวได้กว้างเลี้ยวได้เยอะหรือแม้หรืออาจจะมีประโยชน์ต่อการตีวงในการกลับตัว
อ่าอ่าอ่า เล่นท่าต่างๆที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะไรอย่างงี้
ใช่อุ้ยแต่น่ากลัวเหมือนกันนะถ้าเราไปเจอสามร้อยหกสิบองศาบอกเราก่อนนะคะเราจะได้ไม่เล่น
อืม ครับ
<laughs> เพราะเพื่อนชอบมาให้ลอง
ปก เอ่อปกติเคยเจอแต่แอปหน้าขาวนะตอนนี้มีล้อเซิร์ฟสเก็ตแล้ว
อ๋อสามร้อยหกสิบอุ
<laughs> สิว้เล่นมุก
ยอุ้ยอุ้ยรู้เลยว่าการแต่งสามร้อยหกสิบองศา
เก่าจัง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เรามาพูดถึงจุดเริ่มต้นกันดีกว่าของเซิร์ฟสเก็ตไม่น่าเชื่อว่ามันจะเริ่มต้นมานานแล้วเหมือนกันนะ
ครับ ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ
ใช่
นะครับผมเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเขาบอกว่าแบรนด์
ค่ะ
Cover เนี่ยก็คือแบรนด์นี้นี่แหละ เป็นแบรนด์ที่มาจากสหรัฐอเมริกานะครับผมเป็นผู้ที่ผลิตเซิร์ฟสเก็ตขึ้นมานะครับเพื่อให้
อืม ค่ะ
surfer ต่อการที่จะคนที่เป็นนักกระดานโต้คลื่นเนี่ยได้มาซ้อม
ค่ะ
ในขณะที่คลื่นเขาแรง แล้วเขาไม่สามารถซ้อมกับคลื่นได้
อืม
ก็เลยมาซ้อมบนบกแทน
ค่ะ
โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวฝึกซ้อม
ค่ะ อ่า
คือการเคลื่อนไหวต่างๆมันจะเหมือนกับกับเซิร์ฟบอร์ด
เหมือนเป็นตัวแก้ขัดระหว่างแบบนักเซิร์ฟต่างๆที่ไม่สามารถเซิร์ฟบนน้ำได้
ถูกต้องครับ
อ๋อเป็นแบบว่าช่วงเวลาในการรอ
รอให้คลื่นมันให้คลื่นมันเบาลง
รอคลื่น อ่าหรือไม่ก็แบบรอให้คลื่นมาอีกระลอกหนึ่งอะไรแบบนี้ในช่วงเวลานั้นๆนะคะทุกคนคะเราจะบอกอย่างนี้เผื่อว่าใครที่ดูอยู่นะไม่ว่าจะแบบอ่ะคุณพ่อคุณแม่หรือมีลูกๆหลานๆที่จะเล่นหรือว่าแม้กระทั่งน้องๆเองที่ดูอยู่สิ่งที่สำคัญเลยในการเล่นเนี่ยนะคะที่จะต้องมีเลยห้ามเด็ดขาดเลยนะถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะเราเริ่มฝึกเล่นพวกอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ
อืม อ่า ครับ สำคัญมาก
ต้องใส่
ครับ แต่เขาบอกว่ากีฬาเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเป็นกีฬาที่ไม่บาดเจ็บรุนแรงมากขนาดนั้นเขาบอกว่าเป็นกีฬาที่ไม่บาดเจ็บแบบถึงขั้นรุนแรงนะครับ
ใช่ มันแล้วแต่ว่าความว่ารุนแรงของทุกคนจะอยู่ที่เลเวลไหน
แต่ก็คือไม่รุนแรงเท่ากีฬาที่มันแบบที่มัน adventure หนักๆขนาดนั้น
ใช่แบบปีนผาอะไรเงี้ยคือถ้าตกแล้วอุปกรณ์
เออ
safety พังอะไรอันนั้นอาจจะอันตรายถึงชีวิตอันนี้นะคะเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยคือน้อยมากที่จะอันตรายถึงชีวิตเพราะว่าเขามีสถิติออกมาอันนี้เป็นสถิติที่สหรัฐอเมริกาเราเอาประเทศที่คนเล่นเยอะที่สุดก่อนนะ
ใช่ครับ อืม ครับ
ประมาณ เจ็ดหมื่น อุบัติเหตุต่อหนึ่งปี เขาบอกว่ามีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะที่เป็นอันตรายแบบร้ายแรงเลยอะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อันตรายจากการที่ล้มเองกระแทกเองแล้วอันตรายถึงชีวิต เป็นอันตรายเกี่ยวกับการที่ไปเจอกับยานพาหนะอื่นๆนั่นแหละ
อ่า
เช่นเล่นอยู่แล้วอะไปรถชน
อ๋อเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบไปไปเจอกับยานพาหนะอื่น หรือว่าเราเล่นแล้วแบบมีการไปเฉี่ยวชนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่คือหมายถึงว่าที่หนักจริงๆใช่ไหม
ใช่
อืม
คือแบบส่วนใหญ่ที่เกิดอะในอันตรายถึงชีวิตอะจะเป็นประเภทอย่างนั้น
นอกนั้นก็จะเป็นแค่แบบ ข้อมือพลิกข้อเท้าพลิก
ถ้าล้มเองอะไม่เท่าไหร่
ก็คือไม่เจ็บมากเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเออให้ทุกคน
แต่ก็ต้องระวัง
safe ไว้ดีกว่า
แล้วเขาก็บอกด้วยนะคะ ในเรื่องของประโยชน์กันบ้างดีกว่า
อ่ะ
ในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบนี้เนี่ยเผื่อว่าใครที่ดูอยู่มันได้ประโยชน์อะไรในการเล่นสนุกอย่างเดียวหรือเปล่า
เนี่ยผมจะมาบอกเลยว่ามันดีมากเพราะว่า ผมเนี่ยกำลังแบบว่าหากีฬาที่มัน burn แล้วมันไม่เบื่อคือปกติทุกวันนี้ผมก็จะแบบเออวิ่งออกกำลังกายใช่ไหม
อ่า ค่ะ
แต่เขาบอกว่าการเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันช่วยเราแบบ burn แคลอรี่ดีมากๆหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถ
อืม
burn ได้ถึง สี่ร้อยถึงแปดร้อย แคลอรี่เอาภาพนี้มาเพื่อ
ให้หล่อไงให้รู้ว่าเออ burn มีเหงื่อไหลอย่างเงี้ยข้างๆคิ้ว
เล่นวันแรก ไม่แต่ว่ามัน burn ดีมากเพราะว่ามันใช้การเคลื่อนไหวแบบของไหล่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไหล่แล้วก็เอวลำตัวต่างๆเนี่ยมันจะแข็งแรงขึ้น
ใช้ไหล่นำ core body
อ่ามันก็
แกนกลางลำตัวนี่ได้มากเลยนะ
โหเหงื่อพลักพักพักพัก
ใช่ผู้หญิงอะก็เล่นเยอะ
อืม
เพราะว่าผู้หญิงอะเขาจะแบบเหมือนชอบอะเวลาแบบบิดเอว แล้วมันได้เอว
นะ
แล้วมีการย่ออะได้อ้าวเฮ้ยสวยจังเลยอะแล้วมี
โอ้ยโหนี่เซ็กซี่มาก เซ็กซี่มากคนข้างหลังคุณนี่ใครอ่ะโอ้โหแม่งโคตรสวยเลย
มี คน คุณดิฉันจะบังหมดกล้องอยู่แล้ว คุณยังจะเห็นคนข้างหลังอีกเหรอคะ
โทษโทษโทษเอวเขาลอยดี
เอวลอยดีคือเนี่ยผู้หญิงจะชอบ เพราะว่ามันมีการแบบการย่อการแบบอะไรเงี้ย มันได้แบบช่วงแบบสะโพกต้นขา
อืม
มันเป็นการเหมือนเรา squat อะออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยใช่
นะเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงนะครับถ้าอยากให้ผู้ชายมองคุณต้องฝึกท่าให้สวยนะ
และนี่แหละมันก็คือเขาเรียกว่าผลพลอยได้อะในเรื่องของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ย มันจะแข็งแรง มันถึงจะสามารถอยู่บนบอร์ดได้นาน แล้วมันก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เพราะการเคลื่อนที่เราก็ต้องมีแบบบิดไหล่บิดเอวอะไรแบบนี้นี่แหละ
อืมซึ่งก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆนะซึ่งเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่คนเล่นเยอะที่สุดในโลกผมว่าตอนนี้ไทยน่าจะตีตื้นแล้วนะ
คิดมาก อืม ใช่
เพราะว่าจากกระแสของคนที่สั่งซื้อเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเยอะมาก
ถูกแต่อเมริกาอาจจะได้ตรงที่เล่นมานานแล้ว
ๆอืม
นะคะ เขาบอกเลยนะว่าเป็นจำนวนนะว่าอเมริกานี่คือเล่นกว่า สิบ ล้านคนจากประชากรทั้งหมดของเขาอะก็คือสามเปอร์เซ็นต์
เยอะ
จากประชากรทั้งหมดเลยอะแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี
ครับพวกวัยรุ่นนะ
นะคะจะ วัยรุ่นวัยรุ่นแบบว่าอาไถไปโรงเรียนไปเล่นไปเจอกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า ใช่ใช่ใช่
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นนักสเก็ตหญิงนะ
อืม
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
ก็เยอะเยอะนะครับแล้วก็คนที่อายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีนะครับก็จะเอ่อเล่นสเก็ตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด
ก็ก็ถือว่าจำนวนไม่น้อยนะ
อ่าแต่ว่าถ้าอายุสูงมากก็จะไม่ค่อยเล่นเพราะว่าเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวต่างๆอะไรก็จะหายากแหละ
ในอายุที่แบบมากหน่อย อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
นะครับผม
วินาทีนี้คือเซิร์ฟสเก็ตมาแรงมากจริงๆ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบคิดว่าเออกำลังสนใจอยากจะเล่นเนี่ยก็ลองดูได้เพราะว่ามันได้เรื่องการออกกำลังกายอย่างที่กันบอกจริง
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ถ้าจะซื้อนะลองซื้อที่ถูกๆก่อนมาลองเล่นดูก่อน
ๆอ่า
ถ้าเก่งแล้วค่อยเก็บตังค์แล้วก็ซื้อแพงๆเอา
ใช่
แต่ผมว่าเดี๋ยวราคาก็ลด แต่ว่าจะซื้อบอร์ดไหนก็ตามอย่าลืมครับ รักษาความปลอดภัยด้วย ใส่หมวกใส่ที่สนับต่างๆ
อืม
เพื่อจะให้เราเนี่ยได้ดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงหน้าครับผมกับช่วงเรื่องดังปังๆของเรา
ค่ะ
จะพูดถึงเรื่องของคนแบบไหนชอบเล่นกอล์ฟ
อืมอยากรู้เลยอ่ะ
เขาจะต้องเป็นคนที่สูงอายุเท่านั้นไหม
เออ
มีตังค์อย่างเดียวไหมถึงเล่นกอล์ฟได้
จะใช่แบบที่คิดหรือเปล่า
ครับเดี๋ยวช่วงหน้ารู้กันครับ